จุลินทรีย์ตัวที่นำมาใช้เพื่อให้พืชเนี่ยมีความทนแล้งเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Mycorrhiza ไมคอแปลว่ารา ไรซาแปลว่าราก
งานวิจัยตัวนี้นะครับเป็นการใช้ราประเภทหนึ่งในการช่วยทำให้พืชเนี่ยสามารถจะทนแล้งได้มากขึ้นมันพูดสั้นๆก็คือทำให้พืชทนแล้ง
จะบอกว่าพืชในโรงเรือนนี้มี Mycorrhiza หมดแหละ
คงได้ยินคำว่าภาวะโลกร้อนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิของโลกเราอันเกิดมาจากการสะสมของแก๊สเรือนกระจกเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็วมากขึ้นคำพูดณวันนี้คำว่าภาวะโลกร้อนก็คงไม่พอนะครับเราก็เลยจะมาใช้คำว่าภาวะโลกเดือดกันมากขึ้น ถ้าเราดูนะครับทั้งพืชและสัตว์เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกเดือด อากาศโดยรวมเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงขึ้น ต้นกล้าอัตราการรอดของต้นไม้พวกนี้เนี่ยก็น้อยลง แม้กระทั่งไม้ที่เติบโตแล้วก็อาจจะมีอัตรารอดน้อยลง จากตรงนี้นี่เองเนี่ยก็เป็นการจุดประกายความคิดให้คณาจารย์จากภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทำการวิจัยว่าเราจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง ที่จะช่วยนะครับทำให้พืชเหล่านี้มีอัตราการรอดชีวิตที่สูงขึ้นครับ
นวัตกรรมเนาะที่เราเอามาใช้เนี่ยเวลาเราปลูกพืชเนี่ยเราก็สนใจแต่ว่าต้นไม้แล้วก็ดินเนาะหารู้ไหมว่าในความเป็นจริงเนี่ยพืชเจริญเติบโตได้กว่าจะมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยเขามีวิวัฒนาการมาร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตอื่น สิ่งที่สำคัญอันนึงก็คือตัวจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์ตัวที่นำมาใช้เพื่อให้พืชเนี่ยมีความทนแล้งเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Mycorrhiza ไมคอแปลว่ารา ไรซาแปลว่าราก Mycorrhiza จึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรากับรากพืชชั้นสูง โดยความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราทราบว่าพืชสามารถที่จะจับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาร่วมกันกับน้ำ แล้วก็พลังงานแสงกลายมาเป็นน้ำตาลกลูโคสและออกซิเจน น้ำตาลกลูโคสที่พืชสร้างเนี่ยส่วนหนึ่งพืชก็เอาไปเลี้ยงตัวเอง แต่อย่าลืมว่าน้ำตาลกลูโคสส่วนหนึ่งที่พืชสร้างในฐานะของผู้ผลิตจะถูกส่งต่อลงไปเลี้ยงจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตมากมายที่อยู่ใต้ดิน สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยอันหนึ่งก็คือตัวรา Mycorrhiza ซึ่งราพวกนี้จะอยู่รอบๆรากพืช และตัวราเนี่ยเขาก็ตอบแทนพืชโดยการที่เส้นใยราจะไปหาน้ำและแร่ธาตุอาหารมาให้กับพืช เพราะฉะนั้นพืชที่มีรา Mycorrhiza อาศัยอยู่ จึงเจริญเติบโตเนี่ยได้ดีกว่าพืชที่ไม่มีรา Mycorrhiza อาศัยอยู่ การแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแบบนี้ การที่มันอยู่ร่วมกันแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด มันมีมากว่า 400 ล้านปีก่อน เพราะอย่าลืมว่าพืชจะเจริญมาอยู่บนบกได้ มันสภาพภูมิอากาศในสมัยนั้นน่ะมันไม่ใช่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องทนต่อภาวะแห้งแล้งทนต่อความร้อนทนต่ออะไรอีกหลายอย่าง เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดการ symbiosis ขึ้นมา และ symbiosis เนี้ยจึง อยู่มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ นอกจากนี้เนี่ยการที่มีรา Mycorrhiza อาศัยอยู่พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้ว ทนแล้งนะทนสภาพดินที่มีความเป็นพิษสูง อย่างเช่น พื้นที่ที่มีโลหะหนักตกค้างเนี่ยเวลาเราจะปลูกพืชไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นพิษกับพืชด้วยเหมือนกันถูกไหมคะ แต่ถ้ามันมีรา Mycorrhiza อาศัยอยู่เนี่ยมันจะทำให้พืชเนี่ยทนต่อพวกนี้ได้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยธาตุอาหารบางอย่างเนี่ยค่ะตัวรา Mycorrhiza เนี่ยยังไปช่วยหาให้กับพืชอีกด้วย ทีนี้เนี่ยด้วยความสัมพันธ์ที่มันอยู่แบบนี้แหละค่ะ มันก็เลยทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่บางอย่างเราไม่คิดอย่างเช่นทำไมพื้นที่ดินลูกรัง บนหินทำไมพืชถึงขึ้นได้ พวกนี้จะเป็นตัวที่ช่วยพืชให้อยู่ได้ พืชบนโลกนี้ 80-90% อาศัยรา Mycorrhiza ต้นไม้ใหญ่เนี่ยค่ะจะเลี้ยงต้นไม้เล็กๆ ถ้าเราเคยเห็นในป่าทำไมมีต้นไม้เล็กไม้น้อยอยู่เต็มไปหมดเลย เวลาเราตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเราไปตัดต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวต้นไม้เล็กๆตายหมดเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยที่รากเขาอะจะมีรา Mycorrhiza อาศัยอยู่ รา Mycorrhiza เนี่ยเหมือนเครือข่ายอะค่ะ ไปเชื่อมจากต้นไม้ใหญ่ไปสู่ต้นไม้อื่นๆที่อยู่รอบๆเขา ต้นไม้เล็กสร้างอาหารได้ไม่เก่งเท่ากับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็สร้างอาหารคือน้ำตาลกลูโคสเนี่ยแหละส่งผ่านเส้นใยรา Mycorrhiza ไปเลี้ยงต้นไม้เล็กๆ นักวิทยาศาสตร์บอกเลยว่าถ้าเราตัดต้นไม้ใหญ่ทำให้ connection ที่เชื่อมกันเนี่ยค่ะที่จะทำให้ต้นไม้เล็กๆที่อยู่เนี่ยตายไปถึง 47 ต้น ก็คือถ้าตีว่า connection นั้นหายไป 47% ไม่แปลกเลยที่เวลาเราไปตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเราตัดต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวต้นไม้เล็กๆในป่าก็ตาย นอกจากนี้เนี่ยมันสามารถที่จะส่งสัญญาณเตือนภัยไปสู่ต้นอื่นๆได้ เช่น ต้นไม้ในป่าต้นหนึ่งกำลังถูกแมลงหรืออะไรหรือเชื้อโรคเข้าทำลายเนี่ยเขาจะมีการ secrete สารบางอย่างออกมาผ่านเส้นใยราเพื่อไปบอกต้นอื่นๆในละแวกนั้นว่าคุณเตรียมตัว และป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นต้นไม้ไหนที่รับรู้พวกนี้ได้ทัน และสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ เขาก็จะปลอดภัยจากไอตัวที่จะมาเข้าทำลายเนาะไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคหรือแมลง อันนี้คือการสื่อสารกันในป่าโดยผ่านเส้นใยรา Mycorrhiza ได้ปกติอะค่ะ เวลาเตรียมกล้าไม้สำหรับการปลูกป่านี่แหละ เรารู้ว่าการใส่ Mycorrhiza ทำให้ต้นกล้าดีแข็งแรง แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ Mycorrhiza มีทั้งกินได้แล้วก็กินไม่ได้ไอ้กินไม่ได้ก็คือเห็ดพิษเราก็ไม่อยากเอาเห็ดพิษไปใส่ แต่ถามว่าในฐานะของนักวิชาการเรารู้ว่าต้นไม้โต แต่ชาวบ้านอะเวลาเราให้ปลูกป่าชาวบ้านถามกลับมาว่าปลูกแล้วได้อะไร เพราะชาวบ้านเขาจำเป็นที่อยากจะได้พื้นที่ในการทำข้าวไร่ข้าวโพด หรือทำไร่ที่เขาจะได้เงินค่าตอบแทน แต่เวลาให้เขาปลูกป่าเขาไม่อยากปลูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นด้วยข้อตรงนี้แหละที่ทำให้เราคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนา หัวเชื้อ Mycorrhiza แต่ต้องเป็น Mycorrhiza ที่สร้างดอกเห็ดแล้วกินได้ด้วยให้กับชาวบ้าน บังเอิญความโชคดีของประเทศไทยคือไอ้ตัวที่มันเลี้ยงได้แล้วเป็นเห็ดราคาแพงและชาวบ้านชอบเนี่ยก็คือเห็ดถอบ หรือเห็ดเผาะบังเอิญเห็ดตัวนี้ค่ะมัน symbiosis อยู่กับไม้วงยางทีนี้เนี่ยเราก็เลยพัฒนาปกติง่ายที่สุดในการทำหัวเชื้อก็คือเราก็จะบอกชาวบ้านทำง่ายๆนั่นก็คือการใช้ตัวสปอร์ดอกเห็ดแก่ๆค่ะผสมน้ำแล้วก็ลดลงไปให้กับต้นกล้าแค่นั้นเองอันนี้คือชาวบ้านทำได้แต่อย่าลืมว่าดอกเห็ดอ่ะมันมีเฉพาะฤดูกาลถูกไหมแต่ถ้าไม่มีล่ะและเดี๋ยวปีหน้า climate change เราเจอ climate change อยู่ตอนนี้โลกเดือดเห็ดมันไม่ได้ออกเสมอตามฤดูกาลเสมอไปถูกไหมคะมันขึ้นอยู่กับปริมาณความชื้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็พัฒนาหัวเชื้อที่ทำยังไงให้ใส่ได้ตลอดเวลาแล้วก็พัฒนาเป็นหัวเชื้อเส้นใยเมื่อเอาต้นกล้าที่มีเชื้อเห็ดเผาะตัวนี้ที่เราใส่ให้1ต้นไม้โตแข็งแรงทนแล้งพอไปย้ายปลูกประมาณ3ปีอะค่ะจะได้เห็ดเผาะเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านบอกอ๋อต่อจากนี้ไปฉันปลูกป่าแล้วฉันยังได้เห็ด
งานวิจัยตัวนี้นะครับเป็นการใช้ราประเภทหนึ่งนะครับในการช่วยทำให้พืชเนี่ยสามารถจะทนแล้งได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นพูดสั้นๆก็คือทำให้พืชทนแล้งนะครับแต่ความจริงก็คือสามารถทำให้มันทนต่อภาวะอากาศที่มันร้อนมากๆหรือว่าไม่มีน้ำเป็นระยะเวลายาวนานได้มากขึ้นมันก็จะเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของพืชได้มากขึ้นนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกสาธิตให้เห็นนะครับในพิพิธภัณฑ์ใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์นะครับเราชื่อว่าพิพิธภัณฑ์พืชมีชีวิตนะครับหรือ Living Plant Museum นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราปรับปรุงจากโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนของภาควิชาพฤกษศาสตร์เดิมนะครับให้อยู่ในลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมากขึ้นครับ
เดิมทีเนี่ยที่เราเคยนี่ไว้เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า500ชนิดและพืชจะถูกจัดเป็นกลุ่มๆเป็นหมวดเป็นวงนะคะเป็นหมวดหมู่ซึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากเราใช้ในการเรียนการสอนเวลาเราสอนเด็กเนี่ยเราจะต้องสอนว่าพืชเนี่ยมันมีวิวัฒนาการอันนี้ก็จะจำลองหมดเลยจำลองตั้งแต่เริ่มต้นวิวัฒนาการว่า พืชเนี่ยจากอะไรสาหร่ายล่ะจะเป็นกลุ่มไหนที่จะพัฒนามาขึ้นมาเป็นพืช
ต้องถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พืชมีชีวิตแห่งเดียวที่ตั้งอยู่กลางกรุงเทพเลยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นส่วนเชื่อมต่อมาจากพิพิธภัณฑ์พืชนะครับที่เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พืชของภาควิชาพฤกษศาสตร์นะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นการเก็บตัวอย่างแห้งตัวนี้เราเอาตัวอย่างสดตัวอย่างที่เป็นพืชนะครับที่น่าสนใจพืชท้องถิ่นหรือพืชที่หายากเอามาจัดแสดงกันนะครับท่านที่มาเข้าชมนะครับก็จะมีป้ายบอกชื่อพันไม้นะครับแล้วก็มี QR code สามารถสแกนดูนะครับรายละเอียดของพืชแต่ละตัวได้ ความมุ่งหมายนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับในการสร้างพิพิธภัณฑ์พืชมีชีวิตนี้นะครับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของสังคมนะครับแน่นอนครับก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่ต้องดูแลรักษาให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตหรือว่า Living Museum นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ที่สนใจนะครับสามารถจะบริจาคนะครับเพื่อช่วยในการดำเนินงานของ Living Plant Museum นี้ได้นะครับโดยท่านที่บริจาค 1,000 บาทนะครับจะได้ต้นกล้านะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีเป็นต้นกล้าที่สามารถจะทนแล้งได้ดีขึ้นนะครับโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของคณะวิทยาศาสตร์ครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.